บทความนี้นะครับ เป็นบทความข้อสอบของเดือนมีนาคมปี สองห้าห้าสี่ บทความที่หนึ่งครับ เรื่องปีกระต่ายเศรษฐกิจโลกจะฟื้นตัวจริงหรือ เหมือนเดิมนะครับ สามสิบ นาทีกดพอสแล้วดูเฉลยเมื่อเสร็จครับ เชิญครับ เฉลยครับ อ่า ตรงไหม เช็ครหัสและเช็คบทความนะครับ ถ้ารหัสตรงก็คือจบเปลี่ยนได้เลย แต่ถ้ารหัสไม่ตรงลงมาดูแผนภาพข้างล่าง ว่าเส้นไหนไม่เหมือนกัน และถ้าข้อไหนคาใจ เส้นไหนคาใจ ดูเฉลยละเอียดเลยครับ เฉลยละเอียดนะครับ บทความนี้นะครับ เหมือนเดิมอ่านรอบแรกก็ไฮไลท์ข้อความสำคัญนะครับ หลังจากนั้น ครั้งที่สองครับ ก็จะทำไปด้วยกันนะครับเขียนแผนภาพไปด้วยเลย ย่อหน้าที่หนึ่งครับ บรรทัดที่สองบอกว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจโลกจะราบรื่นอ่าการฟื้นตัว การฟื้นตัวเศรษฐกิจโลก จะราบรื่นนะครับ ต่อครับ เขาบอกว่าการเศรษฐกิจเออเศรษฐเออการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกจะราบรื่นนะครับ แต่นักเศรษฐศาสตร์หลายคนบอกว่ามันจะไม่ฟื้นตัวอย่างราบรื่น เพราะภาวะการฟื้นตัวไม่เท่าเทียมกัน เห็นนะครับ ข้อความตรงนี้เป็นประโยคที่จะทำให้เรางงมากเลยนะครับ เขาบอกว่าจะไม่ฟื้นตัวอย่างราบรื่น เพราะการฟื้นตัวไม่เท่าเทียม แปลว่าภาวะอุ้ยโทษครับ แปลว่าภาวะไม่เท่าเทียมเนี่ยแปลว่าภาวะฟื้นตัวไม่เท่าเทียมเนี่ย มันทำให้การฟื้นตัวที่เท่าเทียมไอ้การฟื้นตัวราบเรียบเนี่ยมันลดลง ทันนะครับ ค่อยๆอ่านย่อหน้าแรกดีๆนะ การฟื้น เอ้ย จะไม่ฟื้นตัวอย่างราบรื่น เพราะภาวะการฟื้นตัวไม่เท่าเทียม แปลว่าอีตัวล่างเนี่ยมันยับยั้งตัวบนนะครับ อ่า เราก็จะได้ภาพนี้แหละ ต่อครับ หลังจากนั้นย่อหน้าสองครับ เขากล่าวว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดความไม่สมดุลของการฟื้นตัวคือ การขยายตัวของทางเศรษฐกิจของประเทศในเอเชียที่เข้มแข็ง ในขณะที่เศรษฐกิจประเทศตะวันตกกลับมีปัญหา นี่เป็นจุดที่น้องหลายคนผิดครับ น้องหลายคนที่มานั่งดูเฉลยละเอียดเนี่ย เพราะน้องผิดตรงประโยคนี้ฮะ สาเหตุที่ทำให้เกิดความไม่สมดุล เกิดจากสองอันนี้ เห็นนะครับ หลายหลายคนเห็นคำว่าคือปั๊บใส่องค์ประกอบทันที ซึ่งมันไม่ใช่ เพราะมันเป็นสาเหตุ สาเหตุมันเป็นเหตุผลทำให้เกิดสิ่งนี้ เห็นนะครับ เขาบอกว่าเศรษฐกิจเอเชียเข้มแข็งครับอ่า เศรษฐกิจเอเชียเข้มแข็ง นะครับ สาเหตุที่เกิดความไม่สมดุลนะครับความไม่เท่าเทียมของการฟื้นตัวเนี้ยนะครับ เศรษฐกิจเอเชียเข้มแข็ง ในขณะที่ เศรษฐกิจตะวันตกมีปัญหาครับ มีปัญหา โอเคนะครับสองอันนี้เป็นเหตุผลครับทำให้เกิดภาวะไม่เท่าเทียม อืม แป๊บนึงนะครับทำไมมันแปลกๆอ่ะ ได้นะครับ ต่อครับ เขาบอกอ่ะย่อหน้านี้ยังไม่จบครับย่อหน้านี้นะครับบรรทัดที่เจ็ดครับบรรทัดที่เจ็ดนะครับเขาบอกว่าเศรษฐกิจในเอเชียขยายตัวอย่างเข้มแข็งเช่นจีนอินเดียและอาเซียนนะครับอ่าแสดงว่าเป็นองค์ประกอบเห็นไหมเป็นองค์ประกอบมีสามตัวนะครับเขาก็พูดถึงมีจีน อินเดีย แล้วก็อาเซียน อาเซียนร่วมใจอาเซียนร่วมใจนะครับนะ อืม ต่อครับ ย่อหน้าที่สามครับ ย่อหน้าที่สามบรรทัดที่สิบบอกว่าเศรษฐกิจประเทศตะวันตกมีปัญหา เกิดจากภาวะว่างงานสูงในอเมริกา วิกฤตการณ์หนี้สินในกรีซและหนี้สินของไอร์แลนด์นะครับขออนุญาตขยายนิดนึงนะเขียนเยอะ นะครับอืม ก็จะมีเกิดจากว่างงาน ในสหรัฐอเมริกา นะครับ หนี้สิน ของกรีซ และหนี้สิน ของไอร์แลนด์ และตรงนี้ครับ พอพี่เขียนตรงนี้จบปั๊บน้องหลายคนขีดเส้นเลยและนี่เป็นสาเหตุที่น้องผิดครับ น้องครับ ย้ำนะครับหลายคนเห็นสองฝั่งอย่างนี้เห็นไหมพอพี่เขียนสองฝั่งเนี่ยฝั่งเศรษฐกิจเอเชียเข้มแข็งเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่สามอันพอฝั่งขวาปั๊บน้องเตรียมเขียนองค์ประกอบตามเลยถูกต้องไหมอย่างนี้เลยถูกไหม ซึ่งมันไม่ได้เว้ยอยู่ดีๆเขียนเองไม่ได้อย่าคิดเอง อ่านประโยคนี้ดีๆครับ อ่านประโยคนี้ในย่อหน้าสามดีๆนะครับ เขาบอกว่า เศรษฐกิจประเทศตะวันตกมีปัญหา เกิดจากภาวะว่างงานสูงในสหรัฐวิกฤตการณ์หนี้สินและวิกฤตการณ์หนี้สินในไอร์แลนด์ มันเกิดจากนะน้องเกิดจากไม่ใช่องค์ประกอบแต่เป็นเหตุผลครับ เหตุผลใช้เส้นเหตุผลโยงมาสามตัวนี้ทำให้เกิดเศรษฐกิจตะวันตกมีปัญหาครับ โอเคนะครับ ย่อหน้าที่สี่ครับ ย่อหน้าที่สี่บอกว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกจะไม่ราบรื่นเพราะเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวและขยายตัวไม่เท่าเทียม อันนี้เป็นการเน้นย้ำของคำนี้ครับการฟื้นตัวไม่ราบรื่นเพราะเกิดภาวะไม่เท่าเทียมกัน โอเคเนาะซึ่งเราเขียนแล้วไม่ต้องเขียนซ้ำ นะครับย่อหน้าห้าไม่มีคำสำคัญเพราะฉะนั้นจบช่างมัน เนี่ยจบแล้วเนี่ย <laughs> จบแล้วเนี่ยบทความนี้ ง่ายเนาะอ่ะเรามาดูกันเฉลย อ่านรอบสามครับอ่านเฉพาะบทความครับ ภาวะอ่ะการฟื้นตัวเศรษฐกิจโลกที่จะไม่ราบรื่นถูกยับยั้งโดยภาวะไม่เท่าเทียมกันของการฟื้นตัว ภาวะไม่เท่าเทียมเกิดจากสาเหตุสองอย่างคือเศรษฐกิจเอเชียเข้มแข็งกับเศรษฐกิจตะวันตกมีปัญหา เศรษฐกิจเอเชียที่ว่าเข้มแข็งได้แก่จีนอินเดียอาเซียน เศรษฐกิจตะวันตกที่มีปัญหาเกิดจากการว่างงานในสหรัฐหนี้สินในกรีซและหนี้สินในไอร์แลนด์ ข้อความครบยัง ถ้าข้อความครบแล้วก็จบครับ ดูรหัสครับ การฟื้นตัวราบรื่น ศูนย์หนึ่ง ไม่เท่าเทียม ศูนย์สอง ว่างงาน ศูนย์สาม หนี้สินในกรีซ ศูนย์สี่ จีน ศูนย์ห้า อินเดีย ศูนย์หก ตะวันตกมีปัญหา ศูนย์เจ็ด อาเซียน ศูนย์แปด เอเชียเข้มแข็ง ศูนย์เก้า ไอร์แลนด์มีปัญหา หนึ่งศูนย์ อ่า ที่เหลือก็เขียนรหัสครับ ข้อหนึ่ง เก้าเก้า เอช ข้อสอง ศูนย์หนึ่ง เอฟ ข้อสาม ศูนย์เจ็ด เอ ข้อสี่ ศูนย์เจ็ด เอ ข้อห้า เก้าเก้า เอช ข้อหก เก้าเก้า เอช ขอไปข้อแปดเลยเนาะ อาเซียนนะฮะ เก้าเก้า เอช มันมาด้วยกัน ข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ดเป็น ศูนย์สอง เอ ข้อเก้าครับ ข้อเก้ามีเยอะครับ ตั้งสตินะฮะ ศูนย์สอง เอ ศูนย์ห้า ดี ศูนย์หก ดี ศูนย์แปด ดี อืม ข้อสิบเป็น ศูนย์เจ็ด เอ ครับ เสร็จแล้วครับ พอได้นะ อ่ะ นี่คือคำเฉลยครับ ทำบทความต่อไปเลยครับ หน้า สิบหก สิบเจ็ด ครับ